ได้
สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับช่องหลงกินแซ่บคือเก่าจ้ามื้อนี้บ่ได้มีหยังหลายมาเอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินข้าวนำกันคือเก่าจ้า มื้อนี้มีเมนูนำเสนอเด็ดๆเลยบ่
แซ่บๆอีกแล้วพี่น้องเมนู
แซ่บๆนำกันเลยจ้า
เมนูอัน ตำกุ้งสดครับผม อ่าก็มีอันไข่ต้มมานำแต่ว่าหัวกุ้งนี่
บ่ทิ่มใส่ได้หมด
บ่ถิ่มนี่ครับเสียดายนี่เอาไปแต่ ลวกมากินนำกันผักแกล้มก็มีผักขา
ลวกมาแกม
สลัดกรอบ แล้วก็มีกวางตุ้งดอกฝากเจ้าหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมก็จะได้มานำเสนอเมนูแซ่บๆมาอีสานอีสานมาเอิ้นพ่อแม่พี่น้องกินข้าวนำกัน มาพี่น้องมาทำได้เลยหรอ บ่ไหวละ ก่อนเลย ก่อนเลยนะ
ชิมเบิ่งก่อนเด้อเอาเลย อืม มันดูง่าย
หวาน หวาน
เออเริ่มตามจริง หวานคือหยังหวานคือหยังเด้อ
มันสด
มันจะหวานคือหยัง ซิมมาเดินนี่สิซิมแล้วจ้า เอาอันนี้กัน ผักขา
มันมันพวกมันพวกอย่างนี้เนี่ย
จะได้ ได้ประโยชน์ได้ทุกอย่างจ้ะ แล้วแต่เฮาสิกินบ่ มากินตำกุ้งสดนำกันจ้า ซิมแล้วเด้อนี่ซิมแล้วนะ
มาพี่น้องมา แซ่บกัน
จะซิมแล้วนะเนี่ย นะ
ยังวันมาเร็วเดี๋ยว โอ้โห
อืม
เข้ากันเน้อ
อืม ผักขาเหนียวอ่อนดีเนาะ เหมือนไป
หมดแล้ว เดี๋ยวฝนตกมากอะ ได้ยอดไหม โอ้ลมเย็นพี่น้องมานี่ บรรยากาศ พายุที่เขาแต่ว่าท่านได้ตกดอก ลมมาก่อนเราเย็นดี นี่โบ้เนื้อมันนั่นแน่นๆเลยทั้งทั้งในหัวมันแบบเนื้อทั้งมันทั้งอย่าง
ฝนตก อืมอืม
สดๆหวานหวานนัว
อืมไข่ต้ม
อื้อหือ ไม่ต้องลวกเลยผักขาเนี่ย แบบสดไปเลย
อืมพอแล้ว กุ้งตัวใหญ่ดีเนาะ
อืม
ใหญ่อยู่เด้อใหญ่พอดีไหม
หวาน
หัวกุ้งสุกบ่
เอาป่ะ เอา กัดกัดเดี๋ยวปึ๊ดเด้อเด้อ อืม มาอีกแล้วแมว
ไข่ต้ม เต็มอยู่จะมาแล้วใส่
ออกลูกหลาย
อืมอืมเนี่ยอืม กินน้ำกัน
โอ้ลมเย็น แต่ว่าตกใบมาจะสิกินยังไงเนาะ
อืม ลกเลย ได้ยิน
นี่ ราดเข้าไปยังไข่ต้ม
อืมผักราดเลยเนาะมือ
หวานกรอบเลยฮะกุ้งนี่ นี่เดี๋ยว ว่าได้เอาเข่งกระปุ่นมาใส่เนาะ
อืมลืม ซื้อมาอยู่ลืม กุ้งมันเหม็นคาวเนาะ
มันสด เนื้อหวานกรอบ มาเด้อพี่น้อง
มันโตใหญ่เติบอยู่ได้โตพอดีเลยนี่บ่ใหญ่เกินบ่น้อยไปเนาะ
แซ่บๆน้ำกันครับ
อืม
อืม
พอดีปากเลยนี่
เข้ากันครับ
มันโดนกินเทียแซ่บเลย
นัวกินเยอะแซ่บ
อืม การทำความสะอาดบ่อย่างดีเลยนี่บ่มีกลิ่นเลยจ้ะ แล้วทุกเปียสิเหม็นมีกินเลย
เฮ็ดอันนี้ก็ได้ คั่วเกลือ ครับอัน ชุบแป้งทอด กับแก้มกับแก้มพี่น้องอย่างดีเลยเนี่ย แต่ว่าตัดตัดหนวดมันออกจากหน่อย หนวดมันเวลากินมันจีเชียง มาแล้วเริ่มมาไกลแล้ว
เดี๋ยวเด้อ พันละอิ่ม
เออ
ยัง
ฟง
<laughs> ดีดใส่ตากันเหรอ อืม แค่เสียมาพุ่งหน่อยพุ่นเนาะ เฮ้ย อืม หมดเงา อืม
เปลือกกุ้งนี่ ขันฮ้อนแบบว่าแกะแล้ว เขาต้องมัดมัดถุงดีๆสันแมงวันมาเร็วเนี่ยเป็นนี่เลย
ของสิ กินมันไว้ อืม
ก็ฝากกันเลยครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ผมก็จะได้มานำเสนอเมนูแซ่บๆอีสานอีสานบ้านเฮาสลับสับเปลี่ยนกันไปสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรครับผม ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับผม โอ้ยนัว กลมกล่อม
สวัสดีจ้า แซ่บๆนะจ้า
เนี่ย